เอาแขนมาทางนี้
หมู่ 30
มก
ใครมาใคร
เอาแขนมาทั้งพี่ เอาแขนมาทั้งพี่
หมู่ 30
ขาเข้าไปบ่ได้
ค่ะ หมู่ใหญ่เติบอยู่
นั่งบ่ได้ แห้งเลยอยู่บ้านใหม่ละบ้านนี้
แล้วเราข้ามแล้ว หลาย
มีวงเล็บมีวงเล็บ
กินน้ำกันนี่ละข้าวมาโหลด
ให้เย็นทุกสิ่งทุกอย่าง ความ
มีผู้ผูกแบบท่องในใจอยู่
มีอยู่ แต่ว่าอันพ่อใหญ่จีมาแล้วสิผูกแบบหยาดน้ำได้แล้วคือหมู่ได้
เราอันอธิษฐานอยู่เราว่า
บ่มามาบ่ได้เลย
ย่างไผบ่อัน
หลานคือ
บ่เห็นแต่น้องหญิงเนาะ
มีมันบ่ได้มามันเฮ็ดงานมันเพิ่งเขางานมันลางานมัน
เออ
ยายเดียว อันนี้
อันนี้ท้องปาดหัวไอ้ปี
ที่เราลูกก็ดิขำโอเอเลย
โอ้ยเพราะว่า
มาเดีย
เพราะว่าโอ้ยมันบ่ลูกได้
นี่กำลังจะเอาเงินใส่
เอาบ่โอ้มันอยู่ผู้เดียวเนาะไอเดีย
มันต้องมีเงินมันค่อย
เพราะแต่มันสิบ่
กัดแขนกัดแขน
น่ะ มา
ใส่ผูกได้เงินบอกโอ้
นั่งนั่ง ข้างขวาข้างขวาลูก
มีอีกบ่ผูกได้เงินมีอีกบ่
ให้กวดนี้ให้กวดนี้ดีกว่าใจ เป็นเด็กดีนะคะ
ผูกให้ตัวเล็ก
ตั้งใจเรียนเด้อ
อะไร
ผูกให้ตัวเล็ก
โอ้
เอ้าลุงก็ผูกติล่ะผูกให้หลานติล่ะ
คือบ่ผูกกับเจ้าต้องฮู้จักทำความฮู้จักเอาไว้
ผูกหลานเลย
นี่ค่ะก็ยาย
ทำความเข้าใจไอ้ฮู้จักกันเข้าไว้นี่
เอาไข่มุกมื้อนี้งานไอเดียบ่
ไอเดีย
เอองานไอเดียหมานดูผู้เดียวเด้อ งานไอเดียบ่เนี่ย ไอเดียยิ้มหน่อยดิ
อ่ะยิ้มยิ้มยิ้ม
มองหน้าหน่อยแน่เนาะ
แบ่งลอยได้นี่
ยิ้มยิ้ม
ยิ้มได้ติล่ะ
นะยิ้มแน่เอา
ไอเดียหน้าเดียว
ง่วงนอนบ่หรือเป็นหยังบัดนี้
นอนมาหา
ป้าต้องใส่เงินน้ำเด็บป้า
เอาบัดนี้ เงินทองหลั่งไหลมาได้บัดนี้
อืม
ขอบคุณจะมาหา